อ้าววันนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เจ้าโฟล์ค Caravelle นะ คันนี้ได้เลขทะเบียนสวยด้วย สี่พันหกร้อย เป็นรถอีกหนึ่งรถขายดีประจำร้านนะครับ อย่าลืมติดตามกัน
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ กว่าจะได้รถรุ่นนี้มาแต่ละคัน
ใช่ครับ
สังเกตดูจะขาดช่วงนานเหมือนกัน เพราะว่าเราไปเฟ้นหาสภาพกว่าจะได้แบบนี้มานะฮะเป็นรถยอดฮิตประจำร้านอีกหนึ่งรุ่น
ใช่ ครับ
นั่นคือรถครอบครัว
ใช่ฮะ
เจ้าโฟล์ค Volkswagen นะครับ Caravelle T ห้าวีหก
ครับ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ คันนี้ได้ปีใหม่
ใช่
คันนี้เนี่ยคือตัวปี สองพันแปด ก็น่าจะเป็นตัว
อ่า
ท้ายๆที่เป็นของที
ใช่ครับใช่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 เลย
ห้า โฉมนี้แล้ว แล้วก็จดทะเบียนในปี สองพันเก้า
ครับผม
สภาพสวยและได้ของแถมไปผมให้ไปเลย
อ่า
นี่เลขทะเบียนสวย
ใช่ครับ
สี่พันหกร้อย นะครับ จัดให้คุณผู้ชมไปเลย เดี๋ยวผมจะให้พี่เบนซ์เดินเดินพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับชมเจ้า T ห้า คันนี้แบบเต็มเต็มลำกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมขออนุญาตครับเริ่มตั้งแต่ข้างหน้านะคุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหโลโก้เขาเนี่ยใหญ่เนี่ยโดดเด่นขนาดไหนแล้วก็เป็นโครเมียมมันไงโอ้โหเพิ่มความหรูหรานะดูเงาดูโดดเด่นมากเลยนะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับผม
สวยงามจริง
ใช่ฮะและอย่างที่พี่ก๊อฟบอกก็คือว่าป้ายทะเบียนเราให้ไปด้วยเลย
อ่า ใช่
นะฮะ สี่พันหกร้อย เนี่ยผมให้ไปเลยป้ายสวยๆราคามีหลักหมื่นแน่นอน
ฮอนกฮูกต่อเต่าย่อมาจากอะไรพี่เบนซ์
นะฮะ นั่นน่ะดิฮีเตอร์ <laughs> ร้อนมากเลย
เฮติเออฮีเตอร์ ร้อนจริงๆแต่คันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าแอร์เย็นแน่นอน
อ่าคุณผู้ชม ใช่ครับผม
ดับความร้อนแน่นอน
ครับผมคืออยากจะให้คุณผู้ชมจริงๆนะผมจะบอกไงดีคือสีของเขาเนี่ยพี่ก๊อฟดูนะคือสีเต็มผมบอกเลยสีสวยมากเงาแวบเต็มทั้งลำเลยนะสีสภาพสีแบบนี้คุณผู้ชมนะมีตำหนิร่องรอยโอ้โหเล็กน้อยนิดเดียวจริงๆนะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ ก็คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาดูแลรักษาดีนะคันนี้
ใช่ครับผมต่อมานะฮะคันนี้ก็เป็นล้อแม็กของโฟล์กนะฮะเป็นขอบสิบเจ็ดครับผมก็คือเรียกได้ว่า เออเป็นล้อเดิมๆ
ล้อเดิม
ติดรถเข้ามานะฮะคุณผู้ชมครับผม
เพราะฉะนั้นความนิ่มนวลนะคุณผู้ชม
อ่าความนิ่มนวลของเขา
ได้แน่นอนไม่มีตึงตังแน่นอน
ใช่ครับผมรถโฟล์ก็บอกอยู่แล้วนะฮะรถตู้นะฮะเป็นเขาขึ้นชื่อนะฮะความนิ่มนวลนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ต่อมาคุณลองดูอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมขอขั้นนิดนึงทำไมคุณคุณคุณขาขาคุณเป็นไรเนี่ยฮะ
ครับ ค่ะ
โอ้นิ้วด้วยดูดิ
พอดีปีชงปีชง
ปีชง
ชงทั้ง
โอ้โหตายแล้ว
ทั้งเท้าทั้งนิ้วเลยวันนี้
นี่ยังหอบสังขารมาทำงานได้นะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมฮะเอ่อลองดูผมอยากจะให้ดูประตูประตูความพิเศษของเขาก็คือจริงๆแล้วมันเป็นไม่ได้ความพิเศษหรอกรุ่นนี้แล้วมันจะมาพร้อมกับประตูไฟฟ้าอยู่แล้ว
เป็นสไลด์ไฟฟ้า
ใช่ครับซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคันบางคันใช้งานไม่ได้
อ่า
นะฮะแต่คันนี้ใช่ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตฮะอ่ะผมจะเปิดให้ดู
คันนี้ใช้ได้ อ่า
อ่ะคุณดูดิ
ไม่มีเด้งกลับด้วย
อ่ะดู
โอ้โหด้านเห็นเบาะซะละนี่
เป็นไงใช้งานได้ไหมโอ้โห
นี่ อ่าลองดูอีกอ่า
ปั๊บ
โอ้โห ใช้งานได้ปกตินะครับ
คือต้องบอกว่าระบบไฟฟ้าคันนี้ที่ผมเทสแล้วคือใช้งานได้และดีทั้งคันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสีนะสีสันอย่างที่เราบอกนะฮะว่าสีใหม่จริงๆนะครับแล้วก็รถเนี่ยพร้อมเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวจริงๆครับผมการเดินทาง
คุณผู้ชมสังเกตดูนะกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกอมเขียว
อ่าใช่ฮะ
อันนี้คือมาจากโรงงานนะเขาเรียกว่าเป็นกระจกที่กัน
ครับ
ยู วี
ครับผม
นะฮะ
มาถึงด้านหน้าฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับผมอย่างที่เราบอกนะฮะว่าตำหนิการใช้งานของเขาเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม แทบไม่เห็นดีกว่า
ไม่มีเลยดีกว่านี่ยังไม่เห็นเลย
<laughs> ใช่ฮะ ใช่ฮะจะมีเล็กๆน้อยๆจริงๆ
ก็คือมันก็เป็นแค่รอยสะเก็ด
ใช่ครับผมอ่าคุณผู้ชมฮะลองดูนะฮะตัวรถนะสวยอย่างที่เราบอกนะทรงเสริงทุกอย่างดีคุณฟังดิ
ทั่วไป
โอ้โหโอ้โหปังปังแต่คุณอาจจะไม่ได้ยินนะอ่าต่อมาฮะพี่ก๊อฟนะอยากจะให้ดูนิดนิดนึงฮะภาษีครับผมขับกันได้อีกหลายเดือนนะครับผมหกสี่พฤษภาครับผมอ่าเป็นไงกันบ้างฮะคันนี้นะคุณผู้ชมลองดูดิตัวถังนี่จริงๆแล้วรถสวยหรือไม่สวยนะผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะ
ปองปอง อ่านะครับ
อันนี้ไม่ได้สอนนะคุณผู้ชมก็คือลองดูเอาเนี่ยคิ้วสันทุกอย่างมันจะต้องคมแล้วมันจะต้องตรงกันนะฮะเขาเรียกว่ารถเนี่ยไม่ได้โดนมานะคุณผู้ชมสันทุกอย่างตรงนี้ยังคมคมกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะฮะ
อ่า อ่า
มือเปิดทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ประตูไฟฟ้าไม่ใช่เพียงแค่ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมเพียงแค่คุณคลิก
คลิกเบาๆเออ
อ่าใช่ฮะ ก็จะเปิดได้แบบสบายๆฮะ
โอ้โห ลื่นๆเลยนะ
ใช่ครับผมอ่ะขออนุญาตปิดทีนะครับ คือต้องบอกเลยว่าหลายๆคนถามหากันเข้ามานะครับเกี่ยวกับ T ห้า นะฮะคือบางคนก็ซื้อไม่ทันนะผมอยากจะให้เห็นว่ารีวิวนี้เรามานะคุณผู้ชมรีบจองเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเพราะว่ารถน่ะมันหาค่อนข้างสภาพที่สวยๆแบบนี้ค่อนข้าง
คือเราไปหามาหลายคัน
ยาก ยากมากๆ
มันหายากเอาง่ายๆแค่บางคันสวยแต่ประตูไฟฟ้าใช้งานไม่ได้
ใช่ฮะ ใช่
เราก็ไม่เอาแล้ว
รู้ไหมว่าประตูไฟฟ้าซ่อมทีมีหลักหมื่นนะ
ใช่
แต่คันนี้เราเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะความพร้อมของเขานะครับ
มาถึงบั้นท้ายงามๆนะครับของเจ้า Caravelle T5 V หก คันนี้นะครับผมจะให้คุณผู้ชมดูเลยนะ
ครับ อ่ะ
ไฟท้ายเนี่ยใสๆเลย
สวยมาก
นะครับสวยมาก
กลิป
โอ้โหดูดี
คือต้องบอกว่าท้ายของเขาเนี่ยไม่ได้ดูโบราณนะ
ใช่
ผมบอกได้เลยนะว่าดูร่วมสมัยเหมือน ที หก เลยนะฮะคุณผู้ชมครับผม
คือที
ไฟเฟ
ห้า เนี่ยเป็นรถที่ยังดูแบบดูดี
อ่ะ ไม่ได้เก่า
ไม่ได้เก่า
ใช่
นะครับ
ไม่ได้ดูดีอย่างเดียวนะขับดีมากด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่
อ่าอยากจะเปิดข้างในให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ เอ้ย
แหมป้ายทะเบียนนี่ถ้าเป็นป้ายดำนะ
มันช่วยพี่ อ่ะ
อืม
คุณผู้ชมดูนะฮะภายในของเขานะครับเป็นไงฮะด้านหลังนะสวยๆสะอาดตาแบบนี้น้องพันช่วยพี่นิดนึงฮะขยับเบาะเดินหน้าให้หน่อยอ่า
อ่า
ครับผมถอยหลังได้เดินหน้าได้เพื่อเก็บสัมภาระนะฮะคุณผู้ชม
อ่านี่นะฮะ
เรียกได้ว่าข้างหลังนี่ผมบอกเลยว่าสวยมาก
ก็เก็บได้เยอะนะ
ใช่ฮะ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมคลิปที่แล้วหรือคลิปหลายๆคลิปเนี่ย
อ่ะ ครับ
มันถึงเลื่อนไปได้สุดขนาดโน้น
ครับ
มันมีความพิเศษกว่า
อ่ะ
คลิปนี้
ใช่ฮะ
คุณผู้ชมดูแถวสิดูเบาะสิ
คือเบาะผมต้องบอกว่าทั้งหมดคือสี่แถว
ครบเลยอ่ะ ใช่
นะฮะคุณผู้ชม
อันนี้คือครอบครัวครอบครัวใหญ่เลย
เดินทางได้สบายเลยนะฮะสิบคน
แล้วก็เก้าอี้เป็น วี ไอ พี
ครับ
นะฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับดูนะครับการสั่งงานด้วยรีโมทนะฮะว่าระบบประตูไฟฟ้าของเขาสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะเมื่อกี้เราคลิกแล้วใช่ไหมตอนนี้ผมจะเปิดด้วยรีโมท ดู คือต้องบอกว่าหลายๆคัน option นี้ใช้งานไม่ได้นะ
ใช่ อันนี้สมบูรณ์
แต่ของเราใช้ได้ทั้งเปิดและปิดคุณผู้ชมดูนะฮะ อ่าต่อไปอีกฝั่งหนึ่งฮะพี่ก๊อฟอ่า
อ่า
ไม่ได้แค่ฝั่งเดียวนะคุณผู้ชมฮะ เรา test มาหมดแล้วนะครับว่าของเราใช้งานได้แน่นอน
โอ้โห เดินขนาดนี้รถเข็นไปเลยดีกว่า
<laughs> ก็ดีนะ โอเคพอมาถึงประตูฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับสั่งงานด้วยรีโมทนะคุณผู้ชมครับ อ่ะเห็นไหม
อ่า สมบูรณ์
คุณเห็นไหมอ่า จะคลิกได้จะเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ หลายๆคันนะผมบอกเลยขาดตรงนี้
อือหือ
แต่คันนี้พร้อมจริงๆนะพร้อมเดินทางด้วย
น่าจะเอาไปเชงเม้งที่ใต้ซะเหลือเกิน
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้สวยๆแบบนี้นะฮะระบบเขาเป็นระบบเออเขาเรียกว่าเบนซินนะฮะ วี หก สามพันสองร้อย ซีซี แล้วก็ไม่เคยดมแก๊สมาเลยนะฮะ
น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ
ใช่ครับผมคุณผู้ชมมาและผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะความเดิมๆของเขานี่นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมสวยงามขนาดไหนโอ้โหผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะคุณผู้ชมครับผม
อ่า การันตีครับผมจะอยู่เหนืออยู่ใต้บอกมาเลยครับยะลาปัตตานีนานานาราธิวาสเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนส่งให้ถึงหน้าบ้าน
ครับ แน่นอนฮะ มาถึงภายในกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายฮะคุณผู้ชมฮะ
แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมนะครับยังสวยงามอยู่นะครับนี่นะครับพลาสติกทุกอย่างไม่มีแตกหักนะคุณผู้ชม
ครับ คือต้องบอกว่าเป็นแผงต้องเรียกว่าภายในเดิมๆจากโรงงานดีกว่า
เดิมจากโรงงานครับ
แล้วสวยมาก
ใช่แล้วนี่แผงลำโพงนะครับ
ใช่ฮะ
ไม่มีบิดไม่มีร้าว ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับอ่าแล้วก็มาถึงลายไม้ครับ
ครับผม ครับลายไม้สวยมาก
ลายไม้ก็ยังสวยงามอยู่เงาเงา
ใช่ฮะ อ่าขออนุญาตฮะเทสระบบไฟฟ้าครับ
ลงครับ
ครับผม
ขึ้นครับ
ครับ
ขออนุญาตลงอีกสักรอบนึงครับ
จัดไปฮะเพื่อเทสกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชมฮะ ทางซ้ายนะครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับแล้วก็มันก็จะพับได้ด้วย
อ่าสมบูรณ์
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะอยากจะให้ดูที่ เบาะ ความสมบูรณ์ของเบาะเขาคุณผู้ชมเห็นไหม คือเบาะเขาเนี่ยนั่งได้สองคนนะข้างหน้านะไม่ใช่คนเดียวนะฮะแล้วไม่ได้อึดอัดนะเบาะเขากว้างนะใหญ่มาถึงผมเลยคุณผู้ชมดูดิแล้วเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะเดิมๆโรงงานหนังเดิมๆโรงงานใช่
นี่คือเบาะเดิมหนังเดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชม
สวยมาก
โอ้โห
สวยมากได้ไม่ได้ร่นนะคุณเห็นไหม
ใช่
เบาะนี่ไม่มีขาดเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ดูดูดิ แน่นไหมอย่างแน่นคุณผู้ชมฮะนี่ต่อมาที่พนักพิงนะพนักพิงก็สวยๆเดิมๆโรงงานต้องบอกเลยว่าคันนี้ข้างนอกก็สวยข้างในก็สวยนะฮะ
นี่แสดงว่าเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะไม่มีคนนั่งหน้าเลยคนนั่งหน้าน่าจะมีแต่คนขับ
ฮะ ใช่ ใช่ฮะน่าจะเป็นคนขับครับผมใช่ฮะต่อมาดูที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมลองดูดิแดชบอร์ดคอนโซลหน้าเขาใหญ่ๆกว้างๆเลยเป็นไงโอ้โหสวยงามนะฮะคุณผู้ชมตะการตาจริงๆนะฮะไม่ได้แตกไม่ได้หักไม่ได้ขาดเลยนะแล้วก็มีที่ไว้ของเขานิดนึงนะครับเล็กๆน้อยๆวางมือถือหรืออะไรก็ได้ผมเปิดเก๊ให้ดูนิดนึงครับพี่ก๊อฟ
นะฮะ
เห็นอะไรไหมคุณเห็นอะไรไหม
อ่า โอ้โหมีคู่มือมาด้วยเหรอ
คุณเห็นอะไรไหม นี่
แน่นอน
นี่อย่างครบมาดูดิดูดิ ดูดิ
โอ้โห
นี่
เพียบเลยอ่ะ
คูคูปองสิทธิพิเศษยังอยู่อีกโอ้โหดูดิต้องบอกเลยว่าคู่มือคันนี้ครบทุกอย่างจริงๆนะฮะคุณผู้ชมโอ้โห
ครบเลย
ผมว่า perfect มากคู่มืออยู่พวกนี้การันตีอยู่แล้วนะฮะว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาดูแลดีขนาดไหนขนาดคู่มือรถของเขายังอยู่กันเลยดีกว่านะฮะอ่ะต่อมานิดนึงนะที่
อืม มันน่าใช้ขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้เราเอาผาดกำลังพังอยู่พอดีเลย
ใช่ฮะ <laughs> อ่ะ
กำลังมองหา Caravelle เลย
คุณผู้ชมดูนะครับอ่ะทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างของเดิมทุกอย่างนะช่ององช่องแอร์ยกเว้นอะไรรู้ไหมเอ่อวิทยุคุณได้เป็นซีดีนะครับผม
อ่าจากอะไรนะยี่ห้ออ่าแคเรียน
Carrier ใช่ครับผมคุณผู้ชมฮะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะฮะคุณผู้ชมท่านนี้ไม่พอผมนิดนึงพี่ก๊อฟสั่งงานเปิดประตูด้านเอ่อข้างหลังนะจากข้างหน้าก็ได้นะ
อ่า
control จากข้างหน้าก็ได้
อ่าไหนลองกดดิเดี๋ยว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 
อ่ะผมเปิดนะ อ่ะผมกดจากข้างหน้า
อ่าอ่านี่นี่นี่กดจากข้างในนะ
อ่ะใช่กดจากข้างใน
ปึ๊บโอ้โหข้างในก็สั่งการได้อ้าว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 ไปเลย
อ่ะอีกบานหนึ่งพี่ก๊อฟส่องส่องดูอีกบานเลย อ่ะ
นี่
คือต้องบอกเลยว่าระบบไฟฟ้าคันนี้สมบูรณ์มากๆใช่
มันจะมีทั้งหมดสามส่วนนะครับคุณผู้ชมสามส่วนด้วยกันส่วนแรกคือสั่งงานจากคนขับ
ครับ
ส่วนที่สองนะครับคือคลิกจากประตูเปิดส่วนที่สามจากรีโมทอ่า
ใช่ฮะ ใช่ฮะ คือระบบไฟฟ้าอย่างที่เราบอกนะฮะว่าสมบูรณ์มากๆจริงๆนะแค่ประตูไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาคุณผู้ชมก็คงแบบปวดใจโดนไปหลายหมื่นนะฮะคุณผู้ชม
ใช่
อ่าเนี่ยฮะภายในฮะอย่างที่เราบอกว่าสวยขนาดนี้นะคุณผู้ชม มาถึงแผงประตูฝั่งคนขับด้านขวากันบ้างดีกว่าฮะ
แผงประตูฝั่งคนขับด้านขวานะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และถือว่าสวยงาม
ใช่ฮะ
นะครับพลาสติกทุกอย่างไม่มีกรอบ
ครับ
ไม่มีแตกหัก
ต้องบอกว่าสวยจริงๆใช่ฮะ
แผงลำโพงยังดูดีอยู่ นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าว
คือคันนี้อย่างที่เราบอกแล้วนะฮะสวยทั้งทั้งภายนอกและภายในจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
นะฮะ ใช่แล้วก็มาดูลายไม้กันครับลายไม้ อ่า
อ่าสวยไหมล่ะ
สวยชัดเจน
โอ้โหวิ่งเลยอ่ะ
นะครับ
อ่าเทสระบบไฟฟ้าฮะ
ลงครับ
อ่า ขึ้นครับ
ขึ้นครับ
ครับผม
ขอลงอีกสักรอบครับผม เรามาต่อกันที่กระจกมองข้างนะครับ
ครับผม
ไฟฟ้า ขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ แล้วก็ลงครับ แล้วก็พับได้ด้วยนะ นี่
อ่า
อ่า ใช่ครับคุณผู้ชม
อีกสิ่งหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมลืมบอกคุณผู้ชมไป
อืม
มันมีทั้งสองด้านซ้ายขวาฝั่งโน้นก็ยังมีแต่ว่าเมื่อกี้ผมต้องขออภัย
อ่ะไฟตรงเท้า
ไฟส่องเท้า
ครับผม
ยังติดอยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะที่เบาะคนนั่งนะฮะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคุณผู้ชมลองดูเนี่ยฮะเบาะเอ่อผมบอกได้เลยว่าเบาะยังถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยนะฮะ
ใช่
ก็ผ่านการใช้งานเป็นธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าได้ไม่ได้ล่นนะเบาะไม่ได้ขาดนะครับคุณผู้ชมใช่ฮะแล้วก็
ไม่มีขาดไม่มีฉีกเลยนี่คือเบาะเดิมนะเบาะเดิมนะ
แน่นไหมยังแน่นๆอยู่เลยนะปีกทุกอย่างนะครับทั้งเบาะนั่งนะฮะและพนักพิงนะครับเอ่อเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ของเขามีนี่พี่ก๊อฟเห็นไหมที่เท้าแขน
ใช่ อ่าเท้าแขน
แล้วมีสองฝั่งด้วยนะ อ่า
อ่า
ดูดิโอ้โหสมบูรณ์ขนาดไหนอ่ะต่อมาที่พวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยของเขานี่ฮะพวงมาลัยเดิมๆของเขาเลยนะฮะมีตำหนิการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะเท่านั้นปกติพวงมาลัยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมจับนะก็ต้องมีรอยการใช้งานอยู่แล้วนะแต่ว่าสื่อได้ว่าสภาพอยู่สวยนะคือหนังมันไม่ได้แตกหรือขาดอะไรนะครับก็มีโดนมือลอกๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมอ่าต่อมาที่ไมค์กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับไมค์สวยๆใสๆแบบนี้นะรถคันนี้นะฮะวิ่งมาอยู่ที่
ใช่
สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบห้า กิโลเท่านั้นร้านเราขายแต่ไมค์แท้ๆนะครับยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมค์เด็ดขาดนะฮะนิดนึงฮะพี่ก๊อฟอยากจะโชว์ฮะเพราะว่าคันนี้คือระบบไฟต้องบอกว่ามันสมบูรณ์มากๆไฟแต่งหน้า
อ่า ติดนะ
ขวา
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคุณผู้ชม
ซ้าย ใช่
พอดีกล้องผมโบราณแล้ว
แล้วก็ อ่ะผมปิดไฟดูนะ
<laughs>
เวลาเราสั่งปั๊บติดหนึ่งอ่ะพี่ก๊อฟดูแถวสองแถวสามติดหมดเลยนะ
อ่า
อ่ะผมจะกดดับนะ ปั๊บ
โอ้โหใช้งานสมบูรณ์อ่ะ
สั่งงานจากข้างหน้าหมดนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห
ครบจริงๆฟังก์ชันของเขา
ลืมบอกคุณผู้ชมไปอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เกียร์ออโต้
อ่ะ ครับ
และยังมีระบบ Tiptronic อ่า
Tiptronic ใช่ฮะจะมีบวกลบนะครับเดี๋ยวผมจะไป test ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ใช่สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะตู้ซิ่ง
ครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมกับห้องโดยสารแถวกลางและแถวหลังกันบ้างนะคุณผู้ชมเห็นนะเบาะแบบ วี ไอ พี โอ้โหนั่งแล้วต้องบอกว่ากระชับนะครับแล้วก็เอียงได้นะนี่เป็นไงโอ้โห
คือต้องบอกก่อนว่านั่งแล้วดูเป็นคุณท่านมาก
ใช่ คือ
นะฮะ
คือมันหนึ่งคือมันได้นั่งสบายนะฮะแล้วก็คุณคุณผู้ชมสามารถอะไรรู้ไหมนี่เขาเรียกว่าที่วางเท้า
ใช่
เห็นไหม
อ่าวางได้
ใช่สองฝั่งเลยคุณผู้ชมวางเท้าได้เลยแต่ผมขออนุญาตไม่วางพอทีใส่รองเท้านะเดี๋ยวจะเปิดนะคุณผู้ชม
ใช่โอ้โห
อ่าต้องบอกว่า
รถ รถอย่างนี้มันดูไฮโซดีนะ
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกลัวแสงเข้า มันมีม่านนะคันนี้นะดูนะ ฟึบคุณผู้ชมเห็นไหม ม่านของเขาใช้งานได้นะ
นะ
แค่นี้ก็ปิดทึบบังสายตาได้แล้วนะฮะ
อันนี้คือใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะเอางี้ไม่ใช่ทั้งสองฝั่งใช้ได้ทั้งคัน
ใช่ ใช้ได้ทั้งคัน ใช่
นะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ประตูเราปิดไปแล้วเปิดอ่า
ครับผม อ่ะ
นะฮะ
ตอนนี้อยากจะให้มาดู
สภาพเบาะก่อนสภาพเบาะ
อ่ะสภาพเบาะโอเค สภาพเบาะคุณผู้ชมเห็นไหมคุณดูดิคุณดูดิ มีขาดไหมไม่มีนะ
อ่า
สวยงามนะแน่นไหมปึกเลยนั่งสบายกระชับตัวด้วยนี่โอ้โหคุณผู้ชมมะเบาะนั่งและพนักพิงนะคือต้องบอกว่าสวยหมดเลยนะ
อ่า
นี่คือตาผมเห็นยังไงผมก็จะรายงานคุณผู้ชมอย่างนั้นนะสวยทั้งเบาะนั่งด้านซ้ายและด้านขวา
อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป
อ่า ใช่ฮะ
อันนี้คือแค่แถวแรก
ใช่ครับ
และมีแถวสองและมีแถวสามอีกเออ
อ่ะ ใช่ เออพี่ก๊อฟจะเข้ามาถึงไหมเนี่ย
ถึงถึงถึง
อ่ะโอเคลองให้ดูเบาะก่อนนะฮะคุณผู้ชมเบาะอย่างที่เราบอกนะฮะว่าสวยงามไม่แพ้ด้านนอกจริงคุณผู้ชมดูดิแน่นๆเลยนะแล้วก็คือถ้าเกิดอึดอัดใช่ไหมคุณก็สามารถขยับถอยหลังได้นะ
ใช่
คือจะขยับเดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้เนื่องจากว่าคันนี้เป็นรางยาวเลยหน้ายันหลังเลยนะฮะคุณผู้ชม
อ่า
ถ้าถ้าคุณผู้ชมไม่สบายคุณก็เลื่อนได้แล้วก็นิดนึงพี่ก๊อฟอยากจะให้ดูตรงนี้นี่ วางของใส่แก้วได้
นี่คือ อ่า
นี่ดูดิ
ครบนะยังอยู่ครบนะ
มีครบเลยนะ ใช่ฮะอ่ะเอาลง
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนถ้าเกิดว่าครอบครัวของคุณผู้ชมอาจจะมีคนที่น้อยกว่านี้
อืม ครับผม
อยากได้ความกว้างกว่านี้อีกนิดนึง
ครับผม
ก็รื้อเบาะแถวสองออก
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ผมบอกเลยตอบสนองมาก
ใช่ฮะ
และนั่งนะผมบอกเลยใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าโคตรสบาย
นั่งสบาย
ใช่
และนั่งนิ่มอ่ะนี่พี่ก๊อฟโชว์ม่านเขานิดนึงม่านข้างหลังนะฮะขออนุญาตนะฮะ
ดูกระจกหลังกว้างมาก
อ่ะ มาคุณดูดิ ม่านหลังเขาก็ยังอยู่นะ นี่ ครบเลยคันนี้ ดูดิ นี่ครบเลยฮะคุณผู้ชมคือเบาะนะฮะดูดิสวยไหม สวยหมดเลยนะหนังหนึ่งเขานี่ไม่ได้แตกไม่ได้ขาดได้ไม่ได้ร่นนะคุณผู้ชมมาถึงแถวหลังบ้างแถวหลังนะฮะคุณผู้ชมแถวหลังก็จริงนั่งได้สามนะหนึ่งสองสามนะฮะก็ขยับเบาะได้นะฮะอย่างที่เราบอกนะแล้วก็ให้ดูหนังของคุณคุณดูดิคุณดูดิ
อ่า นั่งได้สาม
เบาะของเขาเนี่ยแถวหลังนี่แทบไม่มีใครนั่งดีกว่าใหม่กิ๊บเลยดูดิ
คลิปเลย
เบาะนั่งแล้วก็พนักพิงคุณดูดิโอ้โหสวยงามจริงคันนี้บอกเลยมันพร้อมเดินทางอ่ะ
ผมให้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง
มันตอบโจทย์อ่ะอันเนี้ย
ผมบอกเลยเพราะว่าลูกค้ารอจบ Caravelle เราเยอะมาก
ครับผม
เอาเป็นว่าผมแบบว่าให้ความยุติธรรมแล้วกันใครโทรก่อนจองก่อนได้ก่อน
อ่ะ โอเค
เออ
พลาดแล้วเสียใจ
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในเจ้า Caravelle T ห้า นี่เรียกน้องตอนมานั่งด้วย เซลตอน
เป็นไงฮะเซล
นะนั่งสบายไหม
สบายพี่
สบายนะ
สบาย
เหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้าน
ใช่มีที่
ถ้าอยากได้สบายกว่านี้ก็นอนอยู่บ้านเถอะ <laughs> นี่นะครับ อันนี้คือแถวแรก
ครับ
แถวสอง แถวสาม โอ้โหเรื่องแอร์ไม่ต้องพูดถึงนะคุณผู้ชมแอร์เย็นเลยครับการันตี
ใช่
นะฮะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าพี่เบนซ์ขับไม่ค่อยสะดวกนะนิ้วนิ้วโป้งเนี่ยยกยกนิ้วว่าเยี่ยมอยู่ตลอดเวลา
รถมันดีจริงเลยนะหรอเยี่ยม
<laughs> อ่าโอเคนี่จะให้ดูคอนโซล นะครับ วิทยุโอ้ย
เอ้ย
มันดึงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คือต้องบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยคืออย่างว่านะคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดีเซลด้วยนะมันเป็นเบนซินนะ
อ่า
คือรอบมาค่อนข้างเร็วเลย
เหยียบปุ๊ดมาปั๊บเลย
มาดูดิ
โอ้โห
มาเลยนะ
โอ้โหได้อะ เสียงก็เล้า
ใช่ครับคุณผู้ชมคืออ่ะแอร์เย็นแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังเลยเกาะถนนนี่หนึบเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
อ่า ช่วงล่างไม่มีเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักไม่มีนะครับ
และรถวิ่งนิ่มมากนะอัตราเร่งก็อย่างที่เราลองให้แล้วนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะมันวิ่งดีจนผมติดใจขออีกสักหน่อยได้ไหม
อ่า โอ้ย
เฮ้ยวิ่งดีนะ
ขับโหดเหมือนโกรธใครมาแล้ววันนี้
คือตอนแรกผมเคยขับดีเซลนะว่าดีเซลขับดีแล้วนะแต่ว่าเบนซินเนี่ยคือมันไม่รอรอบไง
อ่า ใช่
มันมันมาได้ไวกว่าแล้วก็อยากจะ test Tiptronic ให้เดี๋ยวผมต้องใช้มือมือ <laughs> มือข้างซ้ายผมใช้ไม่ได้นะ
อ่านี่คือระบบ Tiptronic โอ้โห ใช้งานได้ปกติ
นี่ฮะเกียร์สามนะเกียร์สามนะดูนะ อ่ะสองตึงไงนะมันจะดึงนะสองเสร็จปั๊บไปสามคุณผู้ชมครับสี่ครับ
โอ้โห
ห้านะหกครับ ทั้งหมดมีเกียร์หก speed นะฮะแล้วเป็นเกียร์ D
สมบูรณ์นะครับ
ใช่สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆ
โอ้โห ครบครันขนาดนี้
นี่คนขับนี่ก็สนุกด้วยนะมัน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 นั่งแล้วทัศนวิสัยเขาค่อนข้างดีมากอ่ะ
คุณคุณคุณผู้ชมต้องลองไปคิดดูว่าในช้อยที่ผมจะเปิดเนี่ยเอาเป็นว่าราคาสามแสนกว่าบาท
อืม
คุณผู้ชมได้รถตู้รถหรูที่นั่งสบายแบบนี้คุณผู้ชมได้รถอะไรบ้าง นะฮะ ต้องลองทำการบ้านและลองเช็คราคากันก่อน
ใช่ฮะ
และดูสภาพด้วยนะไม่เช็คราคาอย่างเดียว นี่ มันช่างน่าใช้จริงๆ
เชียงใหม่เลยปะล่ะ
ได้รถสภาพดีด้วยแหละนะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้าโฟล์กตู้ Caravelle นะครับ T ห้า วี หก คันนี้
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะอันนี้คือปีท้ายๆแล้ว
ใช่
เพราะว่าเป็นโฉม สองพันแปด
ครับ
จดทะเบียนปีสองพันเก้า
สองพันเก้า
นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะต้องโทรให้ทันและจองให้ทัน
อืม ครับ
อย่า บอกว่าเราแบบใจดำอีกแล้ว
อ่ะ
ทำไมมีแล้วไม่โทรบอกผมจริงๆลูกค้าทิ้งเบอร์ไว้เยอะมาก
เยอะมาก
แต่ว่าเราไม่ได้โทรเลยต้องบอกคุณผู้ชมจริงอยากจะเปิดให้ดูมากเลย
อ่า
เยอะจริงๆ
<laughs> ครับ
เอาเป็นว่าโทรก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับกับในราคา
ครับผม
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับ
ได้รถสวยพร้อมคู่มือครบครบ
ใช่
สำหรับท่านที่ซื้อสดไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีไฟแนนซ์ให้
ครับผม
ดาวเท่าไหร่ดีครับพี่เบนซ์
คันนี้นะฮะเริ่มต้นดาวที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ดาวโคตรถูก
ใช่
นะครับ อย่าลืมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ